นี่บรรยากาศครับผม โอ้ น้ำลด นี่สุดยอดเลยครับ อู้ เป็น ร้านอาหารสวนอาหารใช่ไหมนะ ฮะสวนอาหารใช่ไหม น่ามานั่ง น่ามานั่งครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราต้องมาสักวันหนึ่ง นู่นนั่งทานอาหารนะครับ ตรงนี้น้ำลด จุดชมวิว ตอนนี้ก็หว่านแหหาปูหาปลากันอยู่ครับ ครับบรรยากาศ